นี่คุณ จะบอกผมได้หรือยังอะว่านี่มันเรื่องบ้าอะไรอะ คุณพาผมมาที่นี่ทำไม คุณป้าเขารู้ชื่อผมได้ไงอะ แล้วเด็กที่ตลาดนั่น แล้วคุณ
คุณนี่สงสัยหลายอย่างนะ
คุณทำได้ไง
คุณไม่ได้อยากรู้หรอกว่าผมทำได้ยังไง คุณอยากรู้ว่าผมเป็นใครมากกว่า คุณคิดว่าผมเป็นใคร
คุณคือ มาร์คอมฤตกูล ใช่ไหม
คำถามที่คุณควรถามผมจริงๆอะ ไม่ใช่ว่าผมคือใคร แต่ผมเป็นอะไรต่างหาก พวกเราคืออมนุษย์ที่ไม่มีวันตาย ด้วยพละกำลังมหาศาล และความสามารถพิเศษที่แตกต่างของพวกเรา ไม่มีทางเลย ที่มนุษย์อย่างพวกคุณ จะรอดไปได้ ลองคิดดูดีๆสิตอง คุณก็รู้คำตอบอยู่แล้ว ว่าผม เป็นตัวอะไร สิ่งมีชีวิต ที่กินเลือดของมนุษย์
แวมไพร์ คุณจะกินเลือดผมเหรอ
เลือดของคุณ พวกเราเรียกมันว่า Golden Blood หรือว่าเลือดสีทอง เป็นเลือดที่ไหลเวียนอยู่ในตัวคุณ เป็นเลือดที่หายาก ทรงพลัง และมีค่ามากที่สุด เป็นที่ต้องการของพวกเรา พวกเราก็เลยจำเป็นต้องหลอกให้คุณแล้วก็คนรอบตัวคุณ คิดว่าคุณเป็นโรคเลือดไหลออกไม่หยุด ที่ถ้าคุณเลือดออกแม้แต่นิดเดียว ก็อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ แต่ความจริงแล้ว ก็เพื่อรักษาเลือดอันมีค่า และป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบคืนนี้ไงล่ะ
ผมไม่เข้าใจ คุณจะบอกผมว่าเรื่องทั้งหมด มันเป็นเรื่องโกหก
ผมก็กำลังบอกความจริงคุณอยู่นี่ไง
แปลว่า ถ้าผมเลือดออก ผมก็จะโดนกินใช่ไหม แล้วถ้าผมโดนกินเลือด ผมจะเป็นแวมไพร์แบบคุณใช่ไหม
ไม่หรอก ถ้าคุณถูกดูดเลือด ยังไงคุณก็ไม่มีวันรอด เพราะคงไม่มีพวกเราตัวไหน ยอมหยุดดื่มเลือดคุณ จนกว่าจะหมดตัวแน่ แล้วก็จะเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นมาอีก
ทำไมอะ ทำไมต้องเป็นผม
เพราะว่าเลือดของคุณ เลือดของคุณ แค่หยดเดียว ยังทำให้ผมเป็นขนาดนี้เลย ถ้าผมได้กินหมดแล้วก็ แต่ผมจะไม่ทำ เพราะผมจะปกป้องคุณ เหมือนที่ผมเคยทำมาตลอด
You've saved me time and time again when you're with me.